มึงตายเด็กเหี้ย
แม่มึงตายด้วยเอาดิ
ไว้ไปเออไอ้เหี้ย
มึงไปแถวไอ้เหี้ยไม่คุยกับมึงหรอกไอ้คุย
ถ้าไม่ใช่แชทกูนะ กูขอเย็ดขี่แม่มึงแตกหน่อยโอเคนะนะ
โอ้ยเหี้ยคุยยังไม่ถอกเลย
โอเคนะโอเคนะ กูขอเย็ดขี่แม่มึงแตกหน่อยเคไหมเหี้ยควาย
<laughs> มันบ้า มึงบ้าคุยอะไร
<laughs> บ้าบ้าไอ้เหี้ยบ้าไอ้คุย มึนจัดมึนจัด ต่อยหลังเอาแล้วต่อยหลังด้วยตะกี้
อืม
นำปะไม่ได้ดูด้วย
น้
ปึ๊บผันซีได้เลย
แต่เย็นเต้
ำอืม
รอก่อน
ฉันไม่สนใจอดีตว่าเธอจะเป็นยังไง
ไม่น่าต่อยเลยอีกหมัดหนึ่งอะ
ฉันไม่สนใจอดีตว่าเธอจะเป็นของใคร Baby when I found you found you found you and when I found
สวย
หืม
you
สอนได้อยู่
เมื่อเราได้ใกล้กัน
เอาไป
มันทำให้ใจฉันเต้นรัว
สวยไปอีก
I wanna kiss you babe
วิ่ง สวย สวย
เธออย่าทำเป็นเล่นตัว
หลัง
แล้วเธอมีใจหรือเปล่า อันนี้ก็ยังไม่ชัวร์เมื่อใดที่เธอไม่ว่างฉันคนนี้จะไม่กลัว
ต่อยต่อย ต่อกัน สวย
แต่เมื่อว่าตอนนี้หัวใจของฉันมันบอกว่าขาดเธอไม่ได้เลย
ยังไง สวยสวย
และจะไม่มีเธอ
สวยสวย
ฉันจะอยู่ยังไงที่รักบอกฉันที่จะได้ไหม
ยัดเออ
If I had one wish ขอให้โลกใบนี้ใจดีกับเธอ
มันเด้งอ่ะ
ฉันและไม่ดีที่เธอเคยเจอที่เรามาพบกันคงเป็นเรื่องบังเอิญ If I had one wish ฉันไม่ต้องคอยจะรักเธอทุกวันในทุกคืนที่เราขอ
มันหันซ้ายได้นะเว้ยแต่มัน ไม่สุดอ่ะมันตัวมันจะหันอย่างเดียวอ่ะ
มึงนำปะ
กันฉันก็รู้สึกดีในความสัมพันธ์
นำ
ถึงมันจะไม่มากเท่าไรแต่ฉันมีแต่เธอก็ไม่ได้ให้ใครฉันจะทำให้รักเรามันร้อนมันก็ไฟแค่จะสายก็พอจะไม่ขออะไร
เฮ้ย นั่งนับหมัดเลยว่า
รู้ดีทำเธอร้องไห้อยู่บ่อยๆทำเธอน้อยใจบางทีก็น้อย และฉันยังรอในวันที่เราจะเจอกันฟังกูเรียนไทย
ใจเย็นรอเลยปล่อยคอก่อนไหม
I love you every day รวยเมื่อไรฉัน
ปล่อย ยัดไป
โหดูดีๆดิเฮีย
ก็พร้อมที่จะไปเพื่อนในดิสเรียกกูว่า JJ Play that song in the holiday จะ
กูว่าไม่ นำนะเว้ย
make friend แต่ว่าฉันอยาก make fan นะสาวผมทองมาพร้อมกับเดสแดงไม่ได้มี BM มาพร้อมกับรถแรงเธอจะนั่งไหมไม่แต่รถซื้อแกง
นำปะ
ไม่เท่าก็นำหมัดหนึ่ง
เอาน้ำละ
อันนี้นำละนำสองหมัดสามหมัดสี่หมัด สี่หมัดห้าหมัดละหกเจ็ดแปด เก้า
อุ้ยหันซีใส่ด้วย
สิบ เอ็ด
อืม
สองสามสี่
เราได้เลี้ยงอ่ะพี่เจ
ห้าหกเจ็ด
อุ้ย
18 ไอเสียสมาธิใคร